เรามาร้องเฮฮัชชายังไงให้เหมือนแม่ใหม่กัน
อุ้ยเธอเรียนแม่เหรอ
ไม่ได้ล้อเลียนลองดู
โอเคงั้นพี่บอลก่อน
เอานะ
ลองร้องก่อน
เฮ ฮัชชา ได้ไหม
ไม่ได้
ทำไม
ไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
แม่ไม่ใช่แบบนี้
ยังไง
เฮฮัชชาแบบนี้
เหรอไหนขออีกทีสิ
ใช่ เฮ ฮัชชาแบบนี้
ไม่เหมือนน่ะ
ทำไมหนูร้องวันนี้ไม่เหมือน
โอ้
เฮ ฮัชชา
เหมือนเลยเนี่ยแหละเสียงเนี้ยแหละเหมือนเลยเอาอีกทีนึงดิเอาอีกทีนี้ ฮะ บอกแล้วอย่าปลุก
พี่บอลนั่นแหละ
ไม่ได้ปลุก
หนูบอกว่า
จะร้องก็ร้องไม่ให้เหมือนล่ะ
บอกแล้วอย่าปลุก
เราพี่บอล
เฮ้
ไม่ได้